สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JURAPORN Let's GO เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ ชีวิตจริงยิ่งกว่านิยาย ในฉนวนกาซา ฉนวนกาซาเป็นเพียงพื้นที่เล็กๆ ที่มีความยาวเพียง สี่สิบเอ็ด กิโลเมตร กว้าง สิบ กิโลเมตร มีพรมแดนติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อิสราเอล และอียิปต์ มีประชาชนราว สองจุดสาม ล้านคน อยู่ในฉนวนกาซา แรกเริ่มเดิมที อียิปต์เป็นผู้ยึดครองฉนวนกาซา กระทั่งเกิดสงครามตะวันออกกลางที่รู้จักกันในชื่อ สงครามหกวัน ในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด อิสราเอลก็เข้ายึดครองกาซาได้สำเร็จ ก่อนถอนกำลังพลราว เจ็ดพัน นายออกจากกาซาในปี สองพันห้า ต่อมาในปี สองพันเจ็ด กองกำลังติดอาวุธปาเลสไตน์ที่เรียกตัวเองว่าฮามาสได้เข้ายึดครองฉนวนกาซาแทน โดยประวารณาตนว่าจะทำลายล้างอิสราเอล และเปิดฉากสู้รบกันอยู่หลายครั้ง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อิสราเอลและอียิปต์ก็ร่วมกันปิดล้อมฉนวนกาซาไม่ให้สินค้าและผู้คนผ่านเข้าออกได้ โดยระบุว่าเป็นไปเพื่อรักษาความมั่นคงและปลอดภัย แต่สภาพความเป็นอยู่ภายในไม่ต่างจากคุกเปิด สหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรป สหราชอาณาจักร รวมถึงอีกหลายชาติมหาอำนาจ จัดให้ฮามาสเป็นกลุ่มก่อการร้าย ในระหว่างการสู้รบนั้น กลุ่มฮามาสได้ยิงและอนุญาตให้กลุ่มอื่นๆ ยิงจรวดหลายพันลูก ใส่อิสราเอล และโจมตีอิสราเอลอย่างรุนแรงหลายครั้ง ขณะที่อิสราเอลก็โจมตีทางอากาศใส่กลุ่มฮามาสอยู่บ่อยๆ เช้าตรู่ของวันที่ เจ็ด ตุลาคม กลุ่มนักรบฮามาสหลายร้อยคน เปิดปฏิบัติการจู่โจมอิสราเอล ชนิดแบบไม่ทันตั้งตัว โดยบุกเข้าจากชายแดนตอนใต้ของประเทศ สังหารประชาชนไปอย่างน้อย หนึ่งพันสองร้อย ราย และจับผู้คนนับร้อยไปเป็นตัวประกันในฉนวนกาซา อิสราเอลตอบโต้กลับแบบทันควัน ด้วยการโจมตีทางอากาศ และยิงปืนใหญ่เข้าใส่กาซาอยู่หลายครั้ง ส่งผลให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิต ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย ราย และยังระดมกำลังเพื่อเปิดปฏิบัติการภาคพื้นดินด้วย นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮู ของอิสราเอล ได้ให้คำมั่นว่าจะปราบปรามกลุ่มฮามาสให้สิ้นซาก และจะเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของตะวันออกกลาง ในการตอบโต้การโจมตีของฮามาส รัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลได้ออกคำสั่งปิดล้อมอย่างสมบูรณ์ฉนวนกาซาเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม ที่นั่นจะไม่มีไฟฟ้า ไม่มีอาหาร ไม่มีเชื้อเพลิง ทุกอย่างจะถูกปิดตัวหมด และในเวลาต่อมา รัฐมนตรีโครงสร้างพื้นฐานของอิสราเอล สั่งตัดน้ำประปาของฉนวนกาซาด้วย ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นทำให้สถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนในฉนวนกาซาเลวร้ายลงทันที เนื่องจากประชาชน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากนานาชาติ โรงไฟฟ้าเพียงแห่งเดียวในเขตกาซาได้หยุดทำงานหลังเชื้อเพลิงหมดลงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ส่งผลให้โรงพยาบาลที่เต็มไปด้วยผู้บาดเจ็บ ต้องอาศัยเครื่องปั่นไฟสำรอง และคาดว่าหลายโรงพยาบาลที่มีแหล่งไฟสำรองจำกัด เชื้อเพลิงจะหมดลงในไม่กี่วันนี้ นอกจากนี้ประชาชนกว่า หกแสน คนยังขาดแคลนน้ำดื่ม เนื่องจากระบบสูบน้ำและการบำบัดน้ำเสียต้องอาศัยเชื้อเพลิงในการเดินเครื่องจักร ชาวปาเลสไตน์แทบไม่เหลือความหวังที่จะหลบหนีออกจากฉนวนกาซา เพื่อหนีจากชะตากรรมใต้ไฟสงคราม อิสราเอลประกาศปิดจุดผ่านแดนเอเรส ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของกาซา ขณะที่จุดผ่านแดนราฟาสทางตอนใต้ของกาซาที่ควบคุมโดยทางการอียิปต์ก็ปิดตัวลงในวันที่ เก้าถึงสิบ ตุลาคมเช่นกัน จากการโจมตีทางอากาศใกล้ทางเข้าด่านจากฝั่งปาเลสไตน์ ในความจริงนั้นก่อนจะเกิดสงครามครั้งใหม่ ชาวปาเลสไตน์ก็ถูกสกัดไม่ให้ออกจากกาซาอยู่แล้ว ยกเว้นได้รับใบอนุญาตที่ออกโดยอิสราเอล ซึ่งเปิดให้เฉพาะลูกจ้างรายวัน นักธุรกิจ ผู้ป่วย และผู้ดูแล และอาสาสมัครช่วยเหลือเท่านั้น ฉนวนกาซาเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นมากที่สุดในโลก โดยเฉลี่ยแล้วมีคนมากกว่า ห้าพันเจ็ดร้อย คนต่อตารางกิโลเมตร ใกล้เคียงกับกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ทว่าตัวเลขดังกล่าวเพิ่มเป็น เก้าพัน คนต่อตารางกิโลเมตร ในเขตตัวเมืองกาซา ความขัดแย้งระหว่างกองกำลังติดอาวุธชาวปาเลสไตน์ในกาซากับอิสราเอลสร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนของประชาชน โดยที่การซ่อมแซมทำได้อย่างล่าช้า ส่งผลให้ผู้คนจำนวนมากต้องไร้ที่อยู่อาศัย โรงพยาบาล สถานพยาบาลของกาซาทำงานอย่างหนัก และมักได้รับผลกระทบจากการถูกตัดไฟ รวมถึงขาดแคลนเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ต่างๆ สหประชาชาติชี้ว่า ประชากรราว หนึ่งจุดสาม ล้านคนในกาซาขาดความมั่นคงทางอาหาร และต้องขอความช่วยเหลือด้านอาหาร ซึ่งบางส่วนต้องพึ่งพาการนำเข้า ทั้งนี้รถบรรทุกสินค้าประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คัน ที่อิสราเอลและอียิปต์อนุญาตให้ผ่านด่านเคเรม ซาลอม และลาฟาส ในเดือนสิงหาคม เป็นรถบรรทุกเสบียงอาหาร ข้อจำกัดของอิสราเอลในการเข้าถึงที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมและการประมง ไปลดปริมาณอาหารที่ชาวกาซาสามารถผลิตได้เอง พื้นที่ หนึ่งร้อย เมตร ห่างจากรั้วกั้นพรมแดนอิสราเอล ตามแนวยาว หกสิบ กิโลเมตร ถือว่าเป็นพื้นที่ห้ามเข้า เกษตรกรไม่สามารถปลูกอะไรที่นั่นได้เลย แม้ว่าพวกเขาจะเป็นเจ้าของที่ดินก็ตาม นอกจากชาวนาไม่อนุญาตให้บุคคลอื่นอยู่ภายในระยะ สามร้อย เมตร อิสราเอลยังจำกัดเส้นทางเดินเรือในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนด้วย โดยกำหนดให้ชาวกาซาสามารถจับปลาได้เฉพาะในระยะห่างจากชายฝั่ง สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งกระทบต่อวิถีชาวประมงและแรงงานที่เกี่ยวข้องราว ห้าพัน คน หลังความขัดแย้งครั้งล่าสุดประทุขึ้น อิสราเอลได้ปิดพรมแดน เคเรม ซารอม และสั่งห้ามจับปลา อย่างไรก็ตาม กลุ่มฮามาสได้ขุดอุโมงค์เพื่อนำสินค้าจากอียิปต์เข้าสู่ฉนวนกาซา และยังเป็นศูนย์บัญชาการใต้ดินอีกด้วย อิสราเอลกล่าวว่า กลุ่มติดอาวุธใช้อุโมงค์ดังกล่าวเพื่อลักลอบขนอาวุธและเคลื่อนกำลังพล โดยไม่ให้ใครเห็น เพราะอิสราเอลมักพุ่งเป้าไปที่การโจมตีทางอากาศ ประชากร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในฉนวนกาซาไม่สามารถเข้าถึงน้ำสะอาด เนื่องจากการขุดเจาะชั้นหินใกล้ชายฝั่งที่เกินควร และการแทรกซึมของน้ำทะเลและน้ำเสีย ทำให้น้ำประปามีรสเค็มและปนเปื้อน ไม่เหมาะแก่การบริโภค ชีวิตจริงยิ่งกว่านิยาย ฉนวนกาซา อิสราเอล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ